สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะ วันนี้ผมเข้ามายังในป่ากับเจ้าเปียกนะ
เอาละครับ
เนี่ยเปียก แล้วก็จะมีลุงชัยนะ มากับลุงชัยด้วยนะครับ วันนี้พาเจ้าเปียกเนี่ยไป ขอบคุณท่านฤาษีสักนิดหนึ่งนะ เนื่องจากว่า ท่านฤาษีนะครับ ได้ช่วยชีวิตเปียกไว้ใช่ไหม
ได้ครับ
เปียกยังจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
เขาอยู่ตรงไหนอะ
เขาอยู่ร้านบอลนะครับ
อยู่ด้านหน้า
ครับ
โอเค นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปกราบขอบคุณท่านหน่อยนะครับ ท่านมีอ่าพระคุณต่อเจ้าเปียกมากนะครับ แล้วก็ วันนี้แกก็ยังอ่าจำศีลอยู่ที่นู่นนะครับนะนั่งสมาน่าน่าจะนั่งสมาธิอยู่แหละนะครับ เดี๋ยวยังไงจะลองเข้าไปดูกันนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้มากันสามคนนะ แล้วก็ผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับ เรื่องการกินของกินของอะไรอย่างเงี้ย เรื่องผลไม้เรื่องอะไรเอ่ยผมก็ถามท่านนะว่าอยากกินไหมอยากอะไรไหมท่านบอกไม่ต้องการนะไม่ต้องการเลย ไม่ต้องการอะไรนะครับ เขาบอกอย่างนี้ นั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเรารีบเข้าไปกันเลยดีกว่าทุกคนไปลุย
เขาอยู่ทางนี้ครับป้าป๊า
ลุงชัยครับ วันนี้ลุงชัยจะไปไหนต่อครับ หลังจากนี้
หลังจากนี้ ลุงก็น่าจะไปดู ไอ้ราชาอะไรนั่นนะ
ที่มัดไว้อะนะ
ใช่แล้ว
ก็วันนั้นผมให้เจ้าเปียกไปหาอยู่ ให้เจ้าเปียกไปแก้แค้นแล้วก็ คือแบบ แต่ว่าเปียกเอาไปมัดที่เดิมแล้วใช่ไหมที่ลุงชัยมัด คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมลุง
ไม่น่าเป็นไรหรอก
มาสามคนนะครับ แดดออกพอดีเลย ทุกคนที่นี่เงียบสงบนะเหมาะกับการ จำศีลนะครับ อ่าไม่แปลกใจนะว่าทำไมท่านฤาษีเนี่ยมา เลือกที่จะมาจำศีลอยู่ที่นี่นะ ก็ไม่แปลกใจ เนื่องจากว่าดูทุกคนมันเงียบสงบนะครับทุกคนแล้วก็ ลมเย็นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้
เรียก ครับ เข้าไปดูดิ ครับ
อาจารย์ ผมมาแล้วครับ
เอา ท่านฤาษี
ครับ
อ๋อ เข้ามาเข้ามา สบายดีไหมครับท่าน สบายดี
อาจารย์ได้แล้วครับ
อ่า
ขอบคุณพระอาจารย์มากเลย ที่ช่วยชีวิตผม
ไม่เป็นไร แล้ววันนี้จะไปไหนกันเนี่ย
มาหาท่านอาจารย์นั่นแหละครับ
อืม
ป๊าป๊า
มาขอบคุณท่านฤาษีครับ
อ๋อ
แล้วนี่ท่านฤาษีอยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
ข้าอยู่คนเดียว
สบายดีไหมครับ
สบายดี
วันนี้พาเจ้าเปียกมาขอบคุณท่านหน่อยครับ ที่อ่าช่วยชีวิตเปียกไว้
อืม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรก็เห็นมันเป็นคนดี ข้าก็เลยอยากช่วยมัน
อือฮะ แล้ววันนี้มา ผมพามารู้จักนะลุงชัย
ไหม
นี่ลุงชัยเป็นคนจากอ่า เมืองลับแลครับ
อืม
ท่านเนี่ย เก่งมากเลยนะ สามารถ ฟื้นในเปียกเนี่ย ให้คืนชีพได้ คือว่า ท่านเนี่ย
อืม
เป็นฤาษีที่ไม่ธรรมดาจริง
ใช่ครับ
อืม ข้าก็ไม่เท่าไรหรอก
ๆว่าแต่ท่านเนี่ยเป็นคนดีนะ
ข้าก็ชอบช่วยเหลือคนที่ทำความดีมาแต่ถ้าคนชั่วๆมา ข้าก็ไม่เก็บไว้หรอก ก็เห็นไอ้เจ้า
อย่างนั้นแหละ
อืม
ก็เห็นไอ้เจ้าเปียกเป็นคนดี ข้าก็เลยอยากช่วย
เดี๋ยวเข้าไป
อืม
เดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งคุยกับท่านดูนะครับทุกคน
อืมเข้ามาเข้ามา
ตอนนี้ร่างกายผมสมบูรณ์แล้วครับ
อืมดีแล้ว ไอ้เปียกก็ช่วยเองไม่ได้เหมือนกัน ดีที่วิญญาณเอง ยังไม่เป็นอะไร เลยเอากลับมาในร่างเดิมได้
เอาแล้วสมบัติสมบัติที่ท่านเฝ้าหายไปไหนหมดครับ
ข้าแอบไว้อยู่ในหินก้อนนี้แหละ
ดีแล้วครับท่านแอบแอบไว้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มีคนเข้าป่าเยอะมากเลยครับ
อืม
อาจจะโดนปล้นได้ครับ
ใช่ มีไอ้พวกเร็วๆเยอะ แต่มันไม่เห็นข้าหรอก
อืม
เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย หืม
ก็ มาหาท่านฤาษีนี่แหละ
อืม
เอ่อ มาพาเจ้าเปียกมาขอบคุณ ก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละ
อืม
ใช่ เอาอย่างให้ท่านลองทำสมาธิดูนะว่าตอนเนี้ยเราจะต้องทำยังไงกันต่อ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อเรา
ได้ได้ได้
แล้วก็ผมผมอยากจะขอเลขท่านสักหน่อยได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้ได้ได้ แต่ข้าก็ไม่มั่นใจนะ
ท่านไม่ต้องเขียนอะไรหรอก
อืม
ท่านทำไงก็ได้ให้มันเป็นเลขอะแล้วก็ เดี๋ยวจะให้คนดูเขาทายเอา
อืม
อ่าเขาอยากแข่งอะไรมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่ชะตาเอา
อืม ข้าไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่าถ้าลองทำดูนะว่า
ว่าจะถูกหรือเปล่า
จะเป็นเลขอะไรครับท่าน
ได้นะ
ขอเลขหน่อยท่านทำเป็นเลขอะไรก็ได้ครับนี่เลย ทำไงก็ได้ให้มันเป็นเลขอ่ะ ทุกคน ผมจะให้อ่าท่านฤาษีนะครับ ทำใบไม้นะให้เป็นเลขนะครับแล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ย ทำนายเอานะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ไม่แน่ทุกคน แล้วแต่ดวงเลยนะครับนี่ถ้าใครดูเป็นเลขอะไรก็ถ้าแทงถูกก็โชค โชคดีไปนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวลองขอเลขจากท่านฤาษีดูทุกคนเผื่อมีลุ้นนะครับ ท่านฤาษีครับ
ว่าไง
แล้วท่านบอกว่าวันนี้จะทำจะพาเปียกไปทำสมาธิอะไรครับที่ไหนครับ ตรงนี้เหรอ
ใช่แถวนี้แหละ
พาเปียกไปทำสมาธิใช่ไหมครับ ครับทุกคนหลังจากนี้นะเจ้าเปียกก็จะทำสมาธิกับท่านฤาษีอยู่ที่นี่นะครับ นะแล้วก็ ท่านฤาษีก็จะคอยบอกอ่าเรื่องข่าวสารนะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับให้แบบว่าไม่เกิดอันตรายต่อเรา นะครับ นี่ก็ พาลุงชัยมาครั้งนี้พาลุงชัยมาดูอ่าท่านฤาษีด้วยนะครับอ่ามาทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะครับ
ไอ้นี่นี่มันเป็นคนดีนะ อืม ข้าดูจากลักษณะแล้ว
ครับท่าน
อืม ดีมากเลยนี่ไง
ไหนเปียกหยิบมาให้ป้าดูหน่อยนะถ้าท่านฤาษีเสร็จแล้ว เปียกนั่งก่อนเดี๋ยวรอท่านทำอะไรเสร็จก่อน
อืม เอาไปมีเลขของเองข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนไหนไหนเปียกป้าดูหน่อยเร็ว เลขอะไรวะเนี่ย ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวลองทายกันเองนะ เดี๋ยวถือก่อนเปียก นี่ทุกคน <laughs> ก็ลองลองลองทายกันเองนะทุกคนผมไม่รู้นะท่านฤาษีให้เลขมาเลขอะไรก็ไม่รู้ นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะถูกหรือเปล่า
ทำไมมันขาดอย่างเงี้ยปะปะ
อ่ะ
ใครมีโชคก็ถูกไป
ก็ต้องลองทายเอาแหละนะครับ ก็ลองขอท่านขอเลขท่านเลขเลขเล่นๆนะครับ เลขเลขมันเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะความคิดท่านกับอันนี้ แต่ก็ลองทายเอาเป็นเลขอะไรผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะเปียกไปเดี๋ยวท่านฤาษีเขาจะพาเปียกไปทำสมาธิทำอะไรแล้ว โอเคทุกคน หลังจากนี้นะครับเปียกจะต้องไปทำสมาธิกับท่านฤาษีนะครับ อยู่แถวๆนั้นนะเห็นท่านฤาษีบอกกับผมนะครับทุกคนโอเคครับ
ไปเจ้าเปียกเดี๋ยวแกหาที่นั่งสมาธิ อืม ปวดหลังจริงๆเลย
ให้ผมนวดให้ไหมครับอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวอยู่ไหวอยู่
จะลองก่อนครับอาจารย์
ไป
ผมของแกนะครับอีกซีกหนึ่งเหมือนแกเอา พวก เศษอ่าพวกหินที่มันแหลมๆนะครับ ตัดเลยนะทุกคนลองดูดิมันเป็นรอยตัดอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่รอยกรรไกรนะครับมันไม่ใช่ทุกคนมันเป็นเหมือนรอยหินนะครับที่เขาตัด อย่างว่านะแกอยู่แต่ในป่าในเขานะครับ
เดี๋ยวพวกเองรออยู่นี่ก่อนนะ ข้าจะพาเจ้าเปียก ไปทำสมาธิแถวนี้ก่อน
ได้ครับ
อืม
ท่านท่านฤาษีครับ
นะ
เอ่อสักครู่นะครับขออภัยนะครับ
ได้ได้ได้อ่า
เออผมจะถามว่า ท่านฤาษีต้องการอะไรไหมครับต้องการของกินหรือว่าอะไรอะไรไหมครับ
อ๋อ
ผมหรือว่าต้องการของอะไรไหมครับผมอยากตอบแทนบุญคุณที่ท่านช่วยเปียกไว้อะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยทุกคนอย่างที่ผมบอกท่านฤาษีเขาไม่เอาอะไรเลยนะครับ
ข้ามีบริวารข้าเอามาให้ตลอด
บริวารด้วยเหรอท่านฤาษี
อืมแต่วันนี้ พวกนั้นก็เอาไปให้ข้าดู ไม่เป็นไรขอบใจมาก
แต่ถ้าท่านอยากได้อะไรบอกผมได้เสมอเลยนะครับถ้าผมหามาได้ผมจะพยายามมาหาหามาให้ท่านครับ
อืมได้ได้ได้
เอาละท่านฤาษีทำ พิธีของท่านไปเลยครับผมขออภัยนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็ เนี่ย ฟังท่านฤาษีแกทำสมาธิไปนะครับ ต้องบอกว่าตอนที่ ท่านฤาษีแกช่วยชีวิตเจ้าเปียกเนี่ย ผมไม่เห็นเลยนะทุกคนเขาพาไปช่วยเลยนะ อืมไม่รู้แกช่วยยังไงอะทุกคนแต่ว่าแกเก่งมากสุดยอดมากๆเลย นู่นนะลุงชัยก็นั่งอยู่ตรงนู่นนะครับทุกคน แกก็มาด้วยนะครับครั้งนี้ ส่วนมากแกไม่ค่อยจะว่างทุกคนติดธุระนะครับของแก วันนี้แกต้องไป ทำธุระแกอีกนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ต้องรอท่านฤาษีทำสมาธินะครับ อ้าว หายไปแล้วนะครับ ไม่รู้หายไปไหนนะ ลุง
ว่าไง
เขาหายไปไหนแล้ว
เขา น่าจะไปแอบทำสมาธิกับเจ้าเปียกที่ไหนสักที่แหละ
อืมหายวับไปเลยนะลุง
ก็น่าจะเป็นอย่างที่ลุงพูดนะ
ใช่ผมว่าน่าจะใช่นะครับลุงเพราะแกหายวับไปเลย อืมหายจริงนะทุกคน ไม่รู้หายไปไหนนะครับ เอามาแล้ว
เดี๋ยว ข้าจะพาไอ้เจ้าเปียกเนี่ย ไปดูดวงก่อน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ้าว ดวงอ๋อเรื่องอันตรายของเปียกอะเหรอครับท่านฤาษี
อืม พวกเองก็รออยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวข้ามา
อืมน้องชายก็รับ สบายเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอแกทำพิธีของแกไปอย่างเดียวนะครับทุกคน หายไปอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะ ท่านฤาษีหายไปแล้วนะครับ หายไปเลย
เดี๋ยวแดง
ฮะ
ลุงต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ลุงเนี่ยจะต้องไปดู ไอ้ชั่วที่ดูแลเมืองของลุงก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เขาทำพิธีนานยังไงเนี่ยลุงก็คงจะรอไม่ไหวหรอก ลุงต้องรีบไปก่อน
อ๋อลุงต้องรีบไปดูคนที่คนชั่วที่ดูแลเมืองลุงอะนะ
ใช่แล้ว
ราชาที่เราจับมัดไว้ปะ
นั่นแหละ
โอ้ ถ้ายังไงลุงไปผมก็ต้องไปกับลุงนั่นแหละแต่นี่ลุง
ใช่เลย
ลุงรอจะรออีกสักพักไหมอะครับลุง
ลุงคงต้องไปแล้วแหละ ถ้าเอ็งจะรอเจ้าเปียก ก็นั่งรอได้เลย
อืม เดี๋ยวเรารอดูอีกสักพักหนึ่งไหมอะลุง หรือว่าไม่
ตามนั่นแหละ
หรือว่าไม่ทันละ
ไม่รู้ ก็แล้วแต่เองเลย
เดี๋ยวยังไงรอดูอีกสักพักหนึ่งนะลุง
ก็ตามนั่นแหละ
ทุกคน เดี๋ยวก็รอ เจ้าเปียกกับท่านฤาษีนะครับ สักพักหนึ่งดูนะครับเผื่อว่าแกอาจจะปรากฏออกมานะครับ เขาไปอยู่นู่นได้ไงไม่รู้นะ กับเปียก เดินมาแล้ว
เหนื่อยไหมท่านอาจารย์
ไม่ไง เล่นแบบนี้สบายมาก
เสร็จแล้วครับลุงชัย
ตามนั่นแหละเปียก
เออ เดี๋ยวเองพามันไปได้เลยนะ
ไปได้แล้วเหรอครับท่านฤาษี
เดี๋ยวอีกสักสองสามวัน หรือพรุ่งนี้ก็ได้ เองค่อยพามันกลับมา เดี๋ยวข้าจะพามัน ทำพิธี ให้ร่างกายมันสมบูรณ์กว่านี้
ก็คือตอนนี้ร่างกายเปียกยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ตอนนี้ก็เอาไปก่อนได้
อืม แล้วท่านฤาษีต้องการตัวเปียกไหมครับถ้าต้องการเอาเปียกอยู่ไว้ก่อนก็ได้นะครับท่านฤาษี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เปียกไปอยู่กับเองก่อนก็ได้ เพราะไม่ได้เห็นกันนาน ไปพามันไปได้ละ
งั้นท่านฤาษีกลับที่เดิมไหมครับเดี๋ยวผมไปส่งครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
ไป
ครับท่านอาจารย์
ไป เองก็ดูแลเขาให้ดีๆหน่อยเถอะเปียก
ครับ
ลุง
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันแล้วนะลุง เดี๋ยวผมไปส่งท่านฤาษีก่อนครับลุง
ตามนั่นแหละ
ต้องรีบไปดูทุกคนนะ ต้องรีบไปดูคนอ่าในเมืองลับแลนะ ก็คือไอ้ราชาเลวเลวคนนั้นนะครับ
เออ เอ๊ะ ปลอดภัย
ท่านอาจารย์ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านท่านฤาษีขอบคุณมากเลยนะครับ
กลับแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยทุกคน
ครับ
ข้าจะเข้าไปเฝ้าสมบัติต่อ ทำสมาธิข้างใน
ครับ
ท่านฤาษีบอกว่าเขาจะเข้าไปทำอ่า สมาธิด้านในนะเปียกลบ ให้ท่านฤาษีเขาทำสมาธิของเขา ไปเราเดี๋ยวเราก็ต้องไปกันละ เดี๋ยวไปดูไอ้ราชาคนที่ ยึดเมืองลุงชัยตอนนี้นะครับ สภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพน่าจะ ทรุดโทรมนะผมคิดว่า เพราะว่าไม่ได้ไปดูวันที่สองแล้วนะครับ ให้มันกินน้ำอย่างเดียวไม่ให้มันกินข้าวเลยนะครับทุกคน นู่นนะท่านฤาษี แกทำสมาธิอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไม่ไม่รบกวนแกละนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปละ ลำลา ลำลำลาท่านฤาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงครับ
ว่าไง
มายัง
ผมไปไปแล้วแหละ
แดดออกแล้วนะครับทุกคนดู ท้องฟ้านะครับ แดดแรงมากนะครับช่วงนี้ นี่นะครับเราจะต้องเดินทางไป ที่ อ่าเรานะครับคุมขังราชาไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูอาการมันสักหน่อยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะแย่นะทุกคนอาการมันตอนนี้